สู้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ด้วงอาชูระคาบุโตะอาชูระคาบุวัคซีนแมน ฮะ ฮะฮะ อาชูระคาบุโตะมาแล้วอาชูระอาชูระอาชูระ อาชูระคาบุโตะ จิ้มจิ้มนอนนอนตุ้มมันมาแล้วครับผมด้วง อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะแจ๊ะก็วันนี้ไม่ก็ผมฮีโร่เพชร สุสุ่มตะลุมตุมโปะ โปโปตึง <laughs> ก็โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มหาด้วง เป็นแบบภาชนะลองด้วงร่าง SSR บวกนะก็ซึ่ง ID นี้มันไม่มีด้วงครับท่านผู้ชม เนี่ยดูดิมันไม่มีด้วง SSR นะ ซึ่งเห็นแบบได้ข่าวมาแว่วๆนะว่าตัวต่อไปที่จะเข้าเซิร์ฟไทยก็คือด้วง SSR บวกซึ่ง ID นี้ของผม มีตัวดำรองไว้แล้วอะ200ใบ เนี่ยเห็นปะมีตัวดำ200ใบอะ ก็คนมันรวย เป็น อะไรเปล่าขอโทษนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับนั่นแหละก็ลองไว้แล้ว200ใบแต่ ผมไม่มีด้วงไงท่านผู้ชม ถ้าไม่มีด้วงอ่ะมันจะไม่สามารถทำให้ด้วงเป็น SSR บวกได้นะ ซึ่งวันนี้เรามาตามหาด้วงกัน โอเค จัดไปไฟกระพริบ ซึ่งผมจะสุ่ม180ใบเลย ตั๋วพิเศษ จัดแบบแจ่มๆวันนี้ถ้าไม่พอต่อด้วยตั๋วธรรมดาอีก360ใบโอ้โห สุ่มจนขี้เปียกกับวันนี้ <laughs> มาครับผมจัดไปก่อนครับ10ใบแรกครับผมเป็นตั๋วอะไรก็ไม่ทราบน่าจะเป็นตั๋วทั่วไป มา กดข้ามเลยนะผมกดข้ามเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเยอะ ผมมันเยอะไง ถ้าตัวนี้ที่ป้าผมว่าแต่อย่าไปเผลอกดตัวดำนะเว้ยไม่หาโคตรยาก <laughs> แต่ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันแหละ ผมอาจจะกดข้ามมั้งไม่ข้ามมั้งนะกดข้ามไปก่อน มันเยอะไงตัว มาดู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  พอถ้าซูมหมดมันโอ้โหเยอะเกิน เฮ้ย ตัวใหม่มา FV Tank ผ้าขาวม้าขาว เท่ว่ะอุ้ยดูดิขึ้นมานิวด้วย มาครับผมจัดไปไฟกระพริบ จัดไปจัดไป กดข้ามอีกดีกว่า <laughs> สาลายทองมันนะจ๊ะ จัดไปเราแค่หาดวงอะ SSR พอเดี๋ยวต่อไป SSR บวกก็ของเรานี่แหละมา ไม่ลุ้นขอกดสุ่มเลยละกัน มาครับผมไซตามะต่อยเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหยัง ตะลืมตึมโป๊ะ ตะลืมตึมโป๊ะ จงคำราม เฮียวลินมารุ คนละเรื่อง โอเคกดไปครับผมรัวๆนะ ความรู้สึกนี้มันมาแน่นอนขอดวงตัวเดียวแหละไม่ต้องการตัวอื่นหรอก แต่โอกาสก็ได้ยากเหมือนกัน เฮ้ยหุยมาแล้วครับท่านผู้ชม SSR มาโอ้โหผมว่าแล้วมาต้องมาตัวอะไรดวง เฮ้ย แกบังอาจดูถูกเฮ้ย ไอ้นี่ปะเมลสกัด <laughs> เกลิ่วกันซุปเกลิ่วกันซุป โอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวเกลิ่วกันซุปนะ หน้ากากหวานครับท่านผู้ชม เทไม่เบาเลยเกลิวกันซุป ต้องการด้วงครับ ไอดีอื่นนี่ผมได้ด้วงหลายตัวมากเลยนะจริงไอดีนี้ไม่มีด้วงคิดเอาเถอะ ข้ามเลยอันนี้ ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ไม่น่าได้โอ้โหมา2ตัว double tag ครับท่านผู้ชมมา3ตัว double T tag มารัวๆขอข้ามไปสักอันนะ จัดไปถ้ากดข้ามผมอยากให้มันมีแบบดาวตกร่วงลงมามากเลยนะ หุ้ยมาครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วโอ้โหตกใจหมดเลยไม่มีอะไรโอ้โหอะตอมิกซามูไร ตัวมาอีกแล้วโอ้โหตัวโหดนะตัวเนี้ยแต่ไม่มีดวงอยากได้ดวง ตกใจหมดมาอีกแล้วเฮ้ยหมาติดต่อกันเนี่ยเนอะ คนมันแบบมันล่อไง <laughs> มากดข้ามอีก ข้ามแม่งบ่อยเกิน ตอนนี้ไม่ข้ามนะผมรู้สึกมันมาอีกตัวหนึ่ง ต่อยไปครับไซตามะครับจังหวะนี้ เปี้ยงโอ้โห โอ้โหสองเจ๋งอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรวะ ก็แค่ทำด้วยความยุติธรรม แทงท็อปมาสเตอร์ <laughs> มันจะมาได้ไงวะไม่ใช่นั่น จัดไปครับผมนะกากวานมาหลายตัวมากเลยนะ มาด้วงเลยวะตัวเดียวแหละ กูต้องการด้วงกดข้ามเลย ด้วง ด้วง ด้วงด้วงโอ้โหโอ้โหปลาล้วน SR ตัวเอ้ย SR ตัวเดียวเอง ขอข้ามไปก่อนนะกันนะจ๊ะ มา โอ้โหไม่มาเลยครับมาจะหมดแล้ว180ใบมันก็หายากอยู่นะ จัดไป สุ่มเลย ไอที่ตัวนี้ผมเยอะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำสู้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมด้วงอาชูระคาบุโตะอาชูระคาบุ เป็นแบบนี้นี่เองเฮ้ย จีนอตปะมันโอ้จะขาบัดเด็ก ตัวมาอีกแล้ว โอ้โหได้ดาวมา3ตัวแต่ไม่มีดวงครับท่านผู้ชม ไม่มีดวงครับแต่มีดวง มาเยอะจัด ดวงมาโหได้ตัวใหม่3ตัวคิดเอาเหอะ เอาวะไอดีนี้ไม่ค่อยได้สุ่มแล้วมั้งผมว่า มา จัดมา คิดดิเสียไป100ใบแล้วมั้ง100กว่าใบได้มา3ตัวโคตรเยอะเลย เราจะเพิ่มจำนวนครับท่านผู้ชมตัวอะไรกันนี่ ราชาปีศาจใต้ดิน โอ้โหได้โคตรเยอะ มาอีกตัวขอด้วงด้วยวะ เรื่องอะไรจบแบบเงียบๆด้วงกดค้ามแม่งเลย ด้วง ด้วง ด้วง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 ตาเนี้ยมาผมไม่กดข้ามแน่นอนตานี้มันมาแน่นอนอาชูระคาบูโตะ จัดไป สุ่มเลยโหอะตอมิกจากพาเด็กมาอาชูระต้องมาแล้วแหละ อาชูระคาบูโตะมาแล้วอาชูระอาชูระอาชูระ อาชูระคาบูโตะ ทุกคนกำลัง โอ้โห ไอ้ดำอะ ตัวไม่ไอตัวซ้ำอะไรเนี่ย โอ้โหมาบ่อยเกินนี่นะขอตัววะ ซูเปอร์ดาร์กไซด์นะมาไม่ซ้ำเลยอะ เอาจัด แต่ผมชอบไปตัวดำๆเนี่ย เขาได้มันรอนผมไง จัดไปครับผม10ใบ เผื่อกดผิดตัวสุดามิก มา ตอนนี้ข้ามตอนนี้ข้าม อุ้ยตัวนี้มาอีกแล้ว คุณลุงใส่ผ้าขาวม้าสีขาว มาตอนนี้เรายังไม่กดข้ามเพราะมันต้องมาโหมาโคตรเยอะเลย SSR ด้วงอาชูระคาบุโตะ ด้วง มาโอ้โห โอ้โห อาชูระคาบุโตะ อาชูระคาบุโตะ อาชูระคาบุโตะโตโต ด็อกเตอร์จีนัทนะครับผมท่านผู้ชม อาชูระคาบุโตะ จัดไปครับผม20ใบสุดท้ายนะ เดี๋ยวไม่ได้เราไปซุ่มตัวธรรมดาต่อนะ จัดเต็มที่ให้แน่นๆไปเลยผมต้องได้ด้วงอ่ะไม่นั้นมัน ผมต้องเอาตัว SSR บวกด้วยไง มา ตัวอะไรกันนี่ ไม่อยากถูกอะไรเนี่ย โหผู้ทรงสารแห่งทะเลลึก ด้วงมันจะพูดว่าอะไรครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะ มาครับผมตอนนี้เหือเริ่มแตกแล้วครับ แต่มันอาจจะต้องแจ็คพอตแตกแล้ว10ใบสุดท้ายตัวอะไรเอเดอามาด้วง แสงมันแยงตา โอเคหมดแล้วครับผมเหลือ4ใบเก็บไว้งั้น4ใบมันซุ่มหรอก มาเดี๋ยวไปซุ่มนู้นดีกว่าตัวธรรมดาต่อ ได้มา4ตัวคิดเอาดิ180ใบได้มา4ตัว เยอะจัด ก็มาต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะไปซุ่มตัวธรรมดานะตัวธรรมดาผมจะขอแบบ มัน300ใบอ่ะซุ่มกี่ครั้งวะโห30กว่าครั้งจัดไปดีครับรออะไร เดี๋ยวผมจะแบบ เร่งเวลาหน่อยแล้วกันนะโอเค มา แต่จะเร่งไม่เยอะหรอก
Few moments later.
โอเค ผมรับก่อนแล้วกันนะ โอเค มา ตอนนี้ก็11นาทีแล้วอัดคลิป โอ้ยจะรับละ มา อุ้ย ตกใจหมด ผมร้อนกันละ ม่วงมาแต่ไกล สีใส ก็มา แต่เธอ บิ๊กคิง ไม่มาเลยนะเงียบกริบเลยนะตัวธรรมดา เอเดนา มันไม่เหมือนอันเมื่อกี้เลย มา จะรับละ โอ้ยมาแล้วครับผมท่านผู้ชมมาแล้วครับคุยรับแต่มันก็มาด้วง ความหวังสุดท้ายด้วงมนุษย์ได้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม วัคซีนแมน ฮะ ฮะฮะ <laughs> โอ้โหคอยต้องนานวัคซีนแมนออก มาเอาให้หมดไปเลย140ใบ ผมจะนอนต่อแล้ว <laughs> แม่เอ้ยกูซาตื่นมา มา จัดไปวัยรุ่น โอ้โห
The next day.
มาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้วท่านผู้ชม ข้าคือพวกที่แกตามหาร่างที่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ยุคใหม่มันมาแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อนนะ แป๊บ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 เมื่อกี้ผมเปิดปิดกล้องไป โอเคครับผมมันมาแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมปิดกล้องไปแป๊บหนึ่งมันก็มาครับเพราะว่าผมเพิ่งไปนอนมาแล้วก็ตื่นมาซุ่มมันไม่ใช่หรอกผมก็ ซุ่มไปกดจิ้มจิ้มนอนนอนตุ้มมันมาแล้วครับผมด้วงมันมาแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับผมมันมาแล้วครับจากความพยายามของเรา <laughs> นอนซุ่มตั้งนาน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ด้วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจนแบบแอปอัดผมเด้งหลุดไป หมดไปทั้งหมด180ใบครับ โอ้โห เกือบ300อ่ะไอใบตัวธรรมดานะโอเคตอนนี้ก็ได้แบบ ด้วงแบบร่าง automatic มานะนั่นแหละ ดูตัวดิ ได้1 1 2 3 4ตัว5ตัว6ตัว SSR นะ แต่ตอนเนี้ย ได้ด้วงแล้ว ได้ด้วงมาเป็นฐานแล้วโอเคแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปเจอกันตัวดำเลยนะเอ้ยอาจจะเจอแบบคลิป ไล่ๆก่อนแต่ตัวดำมาจัดแน่นอนเพราะว่ามีอยู่200ใบนะ หรือเมื่อกี้กดผิดไปวะ นี่มีอยู่200ใบนะมาจัดแน่นอนดวง SSR บวกตอนนี้ได้แบบ พื้นฐานมาแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะมันได้เฉยอะครับน้องๆไปแล้วรักทุกนะผมจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายไอมิกาตุ <laughs>